ครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องเนาะอ่า วันนี้กับพาพี่น้องนะครับอ่าเข้าป่า มาเก็บเห็ดเผิ่งคือเก่าครับพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็เพิ่งมาครับก็มาพ้อหมู่เห็ดเผิ่งอีกคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องดอกใหญ่ๆครับพี่น้องดอกนี้ครับ ป้าพี่น้องครับเนาะพี่น้อง ดอกใหญ่กระดอกครับพี่น้องเนาะดอกนี้ ดอกใหญ่ครับ พี่น้องบ้าดโต นะครับใหญ่ดีครับดอกนี้นะครับนะครับเนาะ พี่น้องครับฝั่งนี้ครับกำลังออกครับพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งครับกำลังออกครับ หนึ่งดอกครับพี่น้อง ครับ สองดอกครับพี่น้อง อันนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง จนเน่าแล้วครับพี่น้อง สองดอกครับ อันนี้อีกสองครับพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่ง หนึ่ง ครับสองครับสองดอก อันนี้เพิ่งสิเกิดพี่น้องอันนี้ โอ้ครับเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง ป้าโถ กำลังออกครับพี่น้องเนาะ เก็บครับพี่น้องเก็บก่อนเนาะครับนี่ เอาไว้เพิ่นก็เอาเก็บไปกินหมดนะครับ มาพอ หมู่หนึ่งครับกำลังออกครับ เอานะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมขออยากเก็บก่อนนะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ครับเก็บก่อนเนาะ มันกำลังออกนะครับ โอเคครับ ส่วนดอกนี่ก็สิเอาไว้ก่อนนะครับเนาะ มันหน่อยอยู่ครับพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้องเนาะครับสวัสดีครับพี่น้องเนาะ